ยินดีต้อนรับกลับสู่ Your Cars ช่องที่พาคุณไปพบกับพลังประสิทธิภาพและวิศวกรรมชั้นยอดอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาคุณเปลี่ยนจากล้อสู่สายพาน กับรถถังระดับตำนานจากโซเวียต T-80 Main Battle Tank เครื่องจักรสงครามที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความล้ำสมัยไม่แพ้ซูเปอร์คาร์ มาเริ่มจากประวัติกันก่อน T-80 เปิดตัวครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ 1970 โดยสหภาพโซเวียตถือเป็นหนึ่งในรถถังรุ่นแรกของโลกที่ใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊สแบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินเจ็ตทำให้มีการตอบสนองที่รวดเร็วและทำงานได้ดีเยี่ยมแม้ในอากาศหนาวจัด พูดง่ายๆ นี่ไม่ใช่รถถังธรรมดาแต่มันคือ สัตว์ร้าย บนสนามรบ ด้านขุมพลัง T-80 ใช้เครื่องยนต์ GTD 1000 ที่แบบกังหันแก๊สให้กำลังถึง 1,000 แรงม้ารุ่นที่พัฒนาอย่าง T80U ยังเพิ่มแรงม้าเข้าไปอีกทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและมีอัตราเร่งที่น่าประทับใจเมื่อเทียบกับน้ำหนักกว่า 46 ตันเรียกได้ว่าวิ่งแซงรถถังรุ่นเก่าได้สบายๆ เรื่องเกราะก็ไม่แพ้ใคร T-80 มาพร้อมเกราะคอมโพสิตและเกราะระเบิดปฏิกิริยา เอราที่ให้การป้องกันยอดเยี่ยมมันถูกออกแบบมาเพื่อไม่ใช่แค่ทนทานต่อการโจมตี แต่มันจะยังสู้ต่อไปได้แม้ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ด้านอาวุธหลักรถถังรุ่นนี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงได้หลากหลายกระสุนไม่ว่าจะเป็นกระสุนแรงระเบิดกระสุนเจาะเกราะหรือแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง อีกทั้งยังมีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ยิงได้เร็วและมีประสิทธิภาพ แต่ T-80 ไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือข้อมูลมันคือ บุคลิก ที่ดูดุดันหนักแน่นและพร้อมลุยเสมอด้วยรูปทรงที่เตี้ยลาดเอียงและรูปลักษณ์ที่โหดเหี้ยมมันคือสัญลักษณ์แห่งสงครามที่ใครเห็นก็ต้องเกรงใจ แม้จะเปิดตัวมาหลายทศวรรษ T-80 ก็ยังคงถูกใช้งานอยู่ในหลายประเทศ พร้อมการอัปเกรดและปรับปรุงให้ทันสมัย แสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่ล้ำยุคและแข็งแกร่งตั้งแต่ต้น ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณชื่นชอบเครื่องจักรทรงพลัง ไม่ว่าจะมีล้อสายพานหรือปีก อย่าลืมกดติดตามช่อง Your Cars แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับโลกของวิศวกรรมที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง